ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผม1นะครับวันนี้นะครับ1มีบริการนะครับของทาง Shopee นะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆรับฟังกันนะครับจะเป็นบริการอะไรนะครับก่อนรับชมนะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของ1ด้วยนะครับแอบบอกไว้นิดนึงนะครับว่าเป็นบริการนะครับสำหรับคนที่ชอบเติมเงินเติมเน็ตบนมือถือนั่นเองนะครับบริการที่1จะมาแนะนำในวันนี้นะครับของทาง Shopee นะครับนั่นคือ Shopee E-service นั่นเองนะครับ Shopee E-service นะครับคือบริการนะครับที่ใช้สำหรับเติมเงินเติมเน็ตเติมบัตร MRT ต่างๆนะครับเติม Easy Pass บัตรทางด่วนต่างๆนะครับที่อยู่บนแอป Shopee ซึ่งทาง Shopee นะครับก็จะมีแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับในทุกเดือนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Flash sale โค้ดคืนเงินต่างๆนะครับซึ่งลูกค้านะครับจะได้รับคืนเป็น Shopee Coin นะครับซึ่ง Shopee Coin นี้นะครับก็สามารถนะครับใช้แทนเงินสดได้ในครั้งต่อๆไปเมื่อเราใช้บริการกับทาง Shopee นั่นเองครับและทำไมนะครับเราต้องเติมเงินมือถือเติมเน็ตนะครับผ่าน Shopee E-service นั่นเองนะครับหนึ่งเลยนะครับช่วยเพื่อนๆนะครับประหยัดเงินนั่นเองนะครับเพราะว่าทุกครั้งนะครับเมื่อเราเติมเงินนะครับเราจะได้ Shopee Coin นะครับกลับคืนมานะครับไว้ใช้แทนเงินสดนะครับในการซื้อของใน Shopee ครั้งต่อไปนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไปซื้อที่อื่นหรือว่าอะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้เงินคืนตรงนี้กลับมานั่นเองนะครับ2เลยนะครับลูกค้าใหม่นะครับรับเงินคืนสูงสุดนะครับ40 Shopee Coin นะครับเมื่อเติมเงินเป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับข้อที่3นะครับทาง Shopee นะครับก็มี Flash sale นะครับลดราคาการเติมเงินเติมเน็ตนั่นเองนะครับซึ่งมีนะครับทุกวันทั้งวันเลยนะครับซึ่งเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นเองนะครับและข้อสุดท้ายนะครับโค้ดแจกจริงทุกวันนะครับที่สำคัญนะครับมีโปรสำหรับทุกค่ายมือถือเลยนะครับโอ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับก็ไม่ได้เป็นค่ายใดค่ายหนึ่งนะครับมีโปรให้ทุกค่ายเลยนะครับก็นั่นนะครับทุกคนนั่นก็คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับของทาง Shopee E-service นะครับเดี๋ยวหนึ่งนะครับจะมาบอกรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับในวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม 2565 นะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ
ก่อนไปดูโปรโมชั่นนะครับ เรามาดูวิธีการเข้าใช้ Shopee E-service ก่อนนะครับ
สำหรับวิธีการกดเข้า Shopee E-service นะครับให้ทุกคนนะครับเข้าแอป Shopee นะครับเมื่อเข้ามาเสร็จนะครับเลื่อนลงมานะครับหาคำว่า Shopee E-service นั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดดูเพิ่มเติมนะครับและนี่นะครับก็เป็นบริการทั้งหมดนะครับของ Shopee E-service ที่มีนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่อยากจะใช้ Shopee E-service ให้คุ้มนะครับ1มีวิธีการเก็บโค้ดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเข้ามาที่ Shopee E-service เหมือนเดิมนะครับแล้วกดคำว่าเพิ่มเติมเลื่อนหาด้านบนนะครับเป็นแบนเนอร์ที่เขียนว่าเติมเงินเติมเน็ตคุ้มทุกค่ายทุกวันนะครับแล้วเราก็คลิกเข้าไปเมื่อคลิกเข้าไปเสร็จนะครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเก็บโค้ดได้เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเก็บโค้ดไหนก็ได้นะครับแต่สำหรับหนึ่งนะครับหนึ่งแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่เติมเงินครั้งแรกนะครับเลื่อนลงมานะครับคำว่ารับเงินคืน 50% นะครับอันนี้นะครับเราจะได้รับเงินคืนสูงสุดนะครับ40 coin นะครับเพื่อนๆก็เก็บโค้ดอันนี้ไปเลยเห็นไหมอันนี้หนึ่งเก็บโค้ดไปแล้วนี่ก็เป็นวิธีที่1นะครับสำหรับการเก็บโค้ดนะครับเดี๋ยวไปดูแบบที่2กันได้เลยนะครับวิธีการเก็บโค้ดแบบที่2นะครับกดคำว่าฉันนะครับผมโอ้แล้วเราก็เลื่อนคำว่า My Voucher นั่นเองนะครับ เมื่อกดเลือกคำว่า My Voucher เสร็จนะครับเรากดคำว่าใส่โค้ดส่วนลด แล้วเรานะครับก็ใส่โค้ดส่วนลดนะครับด้านบนนะครับที่1ทิ้งไว้ให้ในคลิปได้เลยนะครับแล้วเราก็เก็บโค้ดได้เลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นวิธีการเก็บโค้ดนะครับแล้วก็วิธีการใช้ให้คุ้มค่านั่นเองนะครับเราจะได้ส่วนลดและก็เงินคืนเป็น coin กลับคืนมานั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับในวันที่ 1-31 กรกฎาคมนะครับ 2565 นะครับมีดังนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ1เลยนะครับโค้ดสำหรับลูกค้าใหม่นะครับเติมเงินเติมเน็ตนะครับผ่านแอป Shopee นะครับซึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเติมเงินมือถือหรือซื้อแพ็กเกจนะครับในราคาขั้นต่ำเพียง 10 บาทนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับยังรับ Shopee Coin นะครับคืนถึง 50% นะครับสูงสุด 40 coin นะครับเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับจำกัด 1 โค้ดต่อ 1 คูปองนั่นเองนะครับลูกค้าจำเป็นต้องกดรับและใช้คูปองนะครับก่อนจ่ายเงินนะครับถึงจะสามารถคืนเป็น Shopee Coin ได้เลยนะครับ1 Shopee Coin นะครับมีมูลค่าเท่ากับ 1 บาทนะครับส่วนโค้ดนะครับให้เรานะครับใส่โค้ดที่ 1 ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นโค้ดแรกนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคม 2565 นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นโปรโมชั่นที่2ครับเติมเน็ตครั้งแรกนะครับที่ Shopee นะครับเพียง 1 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งโค้ดนี้นะครับจะใช้แพ็กเกจได้เฉพาะสำหรับเน็ต dtac นะครับไม่อั้นนะครับ8เมกะบิตนั่นเองนะครับซึ่งปกตินะครับอันนี้นะครับจะได้แค่4เมกะบิตนะครับปกตินะครับโปรนี้นะครับจะราคา34 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อใน Shopee เป็นครั้งแรกนะครับจะเหลือเพียง 1 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่ใช้เน็ตรายวันนะครับจำกัดนะครับ1สิทธิ์นะครับต่อลูกค้านะครับต่อเครื่องแล้วก็ต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับซื้อได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องกรอกโค้ดนะครับและข้อสุดท้ายนะครับซื้อ flash sale และเก็บโค้ดได้ทุกวันนะครับสำหรับการเก็บโค้ดนะครับเราสามารถเก็บโค้ดด้วยการเติมเงินมือถือหรือซื้อแพ็กเกจนะครับขั้นต่ำ50 บาทนะครับรับ Shopee Coin นะครับคืน 20% สูงสุดนะครับ10 coin ซึ่งตัวโค้ดนี้นะครับจะจำกัด 1 โค้ดต่อ 1 เครื่องต่อ 1 หมายเลขโทรศัพท์เหมือนเดิมเลยนะครับสงวนสิทธิ์เฉพาะการชำระผ่าน Shopee Pay เท่านั้นนะครับลูกค้านะครับจำเป็นต้องกดรับและก็กดใช้คูปองนะครับถึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการคืนเงินเป็น Shopee Coin ได้นะครับอย่างที่1บอกไปนะครับ1 coin มีมูลค่าเท่ากับ 1 บาทนะครับซึ่งโค้ดอันนี้นะครับจะอยู่ทางด้านนี้นะครับเดี๋ยว1ขึ้นโค้ดไว้ให้ดูแล้วกันนะครับและนะครับ flash sale อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือ flash sale แบบเติมเงินเติมเน็ตนะครับซึ่งลดสูงสุด 55% นะครับทุกวันทั้งวันนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับโดยไม่ต้องกรอกโค้ดนั่นเองนะครับ และนะครับเดี๋ยวนึงนะครับพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการเติมเงินผ่าน Shopee e-service นั่นเองนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับกดไปที่ Shopee นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับหา Shopee e-service เหมือนเดิมแล้วเราก็เลื่อนลงมาหา Shopee e-service เหมือนเดิมนะครับเราสามารถกดเติมเงินแบบด่วนได้เลยนะครับเขาจะมีคำว่าเติมเงินไหมเติมเงินมือถือนะครับหรือนะครับเรากดที่เพิ่มเติมนะครับถ้าเราอยากจะทำอันอื่นนะครับแต่อันนี้1จะมาสอนการเติมเงินมือถือนั่นเองนะครับกดคำว่าเติมเงินมือถือและนะครับเราก็เข้ามาถึงหน้าเลือกผู้ให้บริการนะครับให้เรานะครับเลือกเครือข่ายของ เบอร์โทรศัพท์ที่เราจะเติมนะครับแต่อันนี้ของ1ข้อทูนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ไปนะครับเบอร์ที่เป็นระบบเติมเงินนั่นเองนะครับเราสามารถซื้อแบบ flash sale ได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับว่า flash sale นี่คือ ชำระแค่ 45 บาท แต่ได้เงินตั้ง 50 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้ 100 บวก 35 บาทนะครับ แล้วเราก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ ถ้าเรา เลือกโปรที่ถูกใจแล้วนะครับ มันจะมีโปรให้เราเลือกเยอะมากเลยนะครับใน Shopee เราก็กดชำระเงินปั๊บ แล้วเราก็สามารถใส่โค้ดส่วนลดที่ 1 บอกไปได้เลยนะครับ อันนี้เราส่วนลดเก็บมาครั้งแรกส่วนลด 35 บาท ส่วนลดรับเงินคืนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับลูกค้าที่ใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าเราจะใช้เราก็กดตกลงนั่นเองนะครับ กดตกลงอย่างนี้อึ๊บ แล้วเราก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ เราก็เลือกวิธีการชำระเงินของเราก่อนนะครับ ว่าจะชำระเงินแบบไหนนะครับ เป็นแบบโอนเป็นแบบ iBanking เป็น Shopee Pay อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดคำว่าชำระตอนนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการเติมเงินแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับทุกคน ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับสิ่งที่หนึ่งหามาแนะนำในวันนี้นะครับสำหรับบริการของทาง Shopee นะครับนั่นคือ Shopee E-service นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบนะครับเติมเงินเติมเน็ตหรือว่าใช้บริการอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเรามี Easy Pass ด้วยซื้อตั๋วหนังอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถรับเงินคืนเป็น Shopee Coin ได้แบบจำนวนเยอะเลยนะครับ ก็ดีกว่าเราซื้อไปแล้วเราทิ้งเปล่านะครับ ก็แค่เปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อบน Shopee เท่านั้นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับหนึ่งมีเรื่องแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับใครเคยลองใช้แล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกหนึ่งได้นะครับวันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ